เอาสบายดีพอสบายดีแม่อ๋อสบายดี
สบายดี
พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นเดินทางมาเนาะ ก็คือบ่าวสัญญามาแต่บ้านก็ ซำนัดก็บ่เจ้าเนาะ
ช่างนัดกัน
แม่นก็สิว่าซำนัดนี่มันเป็นแบบสี่แม่ มันเป็นแบบว่าเฮามาหันจากบ้านเฮามาหัน มานั่งบ่ฮอด20นาทีได้บ่เจ้าก็เลยมาเลย
แม่น
อ้าวว่า มานั่งกับผู้ที่บ่าวสัญญาถ่ายคลิปบ่ฮอด20นาทีพี่น้องเอาลงคลิปก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะได้ยินเสียงปากอันจะมาถามว่าไปได้ก็กินนี่
เขาว่าน่ะใช้เฮือนพอเบย
อ๋อจะว่าในสายเฮือนพอเบ้ยเนาะ
น่ะใช้เฮือนพอเบยแหละ
อ้าวไผถามคือว่าเบ้ยเบ้ยว่าแนมเบิ่งก่อนนะอ้าวว่ามาตอนใดว่าอันนี้เอาแล้วว่ามาแล้วว่า
เจ้าไปนำช่องสามเทื่อโพก็เจ้าไปนำจังมา
อ๋อ
ว่าหัน บ่เจ้าบ่มาเมื่อกะบ่ได้แล้วเป็นเงินเป็นคำก็ได้เขาว่าไว้นี้ หันเจ้าเมื่อยังยื่นเอากะได้อยู่
แม่น แม่นแม่น
จากสิลายฉันได้ละว่าหัน
อ๋อ
เมื่อเฮ็ด ใบชมโนพอเบยหันเจ้าสิอยู่พุ่นก็อยู่อยากอยู่พี่ก็อยู่ละว่าวันนี้
ก็คือแบบนี้ใบสมโนหันแม่ก็คือบ่าวสัญญาก็สิเว้าสู่ฟัง เนาะ ก็คือทางเฮานี่พี่น้องไปเฮ็ดใบสมโนในมื้อนั้นพ่อบ้านเพิ่นอยากให้แม่มาเอง
แม่น
เพิ่นก็เลยอยากถามทางแม่ว่า สิอยู่บ้านหาดนางก้อมบ่หรือว่าบ้านนาก้อมบ่
แม่นแล้วแม่น
บ้านนาก้อมเนาะ
อ่านมันก็
หรือว่าสิอยู่บ้านนาทอง
หน้าท้อง
คันว่าแม่ว่าเฮานี่สิอยู่น้ำลูกน้ำผัวอยู่บ้านนาก้อมเพิ่นก็สิเจ้าก็ได้เฮ็ดใบอันหยังแหละใบยกย้าย
แม่น
ไปบ้านนาก้อมและน้องเบ้ยนี่ต้องได้ขึ้นชื่อคนเดียว
แม่น
เพราะว่าเฮือนน้องอยู่พี่เด้ที่ดินน้องอยู่พี่เด้ เพราะว่าสิไปอยู่นำแม่มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันคนละเมืองคนละแขวง นะ แล้วก็บ่าวสัญญาก็เลยไปทับตาก็บ่สำเร็จใบสมโนก็ยังอยู่ในบ่รถนั่นแหละ
แม่น
เพราะว่าเฮาอยากไหว้น้ำน้องเบ้ยก็ยันน้องเบ้ยเฮ็ดเสียสมโนเฮาก็เลยว่าอัน
แม่น
สิไปพากน้ำพี่น้องอยู่บ่เจ้าอยู่บ้านปะลุง แต่ว่าเจ้ามาก็แฮ่งดีเลยยังว่าให้เจ้าไปอันแลนเลยเฮือนพ่อบ้านก็บ่ได้ใกล้นี่เด้
เออเข้าใจ
ฮู้อยู่แต่ว่าพ่อบ้าน นั่นแหละว่าโอ
มาแม่นมา
้
เอาภูอยู่พุ่น
เฮือนพ่อบ้านฮะ นี่ในบ้านนาทองน้องนี่เด้
เออแม่น กะหลานคอยละเอาผู้ชื่อ
แม่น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  เพิ่นเลยว่าอันอีกอย่างก็เพิ่นอยากเซ็นก็เซ็นบ่ได้เพราะว่าอัน หมู่บ้านหมู่เมืองก็สิเว้าไปแนวหนึงเนาะเปรียบว่าเนาะเฮาบ่ได้อยู่นำบ้านหลายฟ้าหลายปีก็ว่าแม่นแม่นบ่แม่
โอ้ยอยู่ติกี้ก็เขาก็บ่ได้ปะบ้านเมืองได้ เฮ็ดเวียกตลอดคนเรามาหายตายเชียบ่ได้ทิมได้
บ่ได้ถิ่มบ่
บ่ทิมบ่ได้ทิม ไปหมดบ้านแฉลกินดองอองวันก็บ่ได้ทิมอุ้ยน้องไปหมด
บ่ได้ทิมเนาะ
อืม
คนตอกคนใต้ก็บ่ได้ทิม
บ่
ประกันพอกประกันภัยก็เสียเนาะ
ได้ทีม เชียร์ บ่ได้เชียร์แต่คอยไปหั่นแหละบ่ได้เชียร์เลย
เจ้าไปหันกะบ่ได้เสียเลยคือน้องก็เป็นแบบคนตกเหียเสียหายเลยเนาะ
เออ บ่ได้เชียร์ แม่นๆนั่นแหละ
อื มอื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 ม
แต่กี้คนลมให้ถ้าเชียร์ผัวบ่เชียร์ก็ คอยอยู่คอยก็เชียร์
อ๋อ อืมอืมอืมเดินทางมาที่พุ่นกะพอแห้งเติบเนาะ
โอ้ยอย่าวางลูกเอ้ยไป
แม่ได้เจ้าบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำบ่พอ
บ่ได้กิน
บ่ได้ยิน
<laughs> บ่ได้กินมะนาวบ่ได้กินมะขาม
เป็นหยังจังว่าสาเหตุที่บ่กินข้าวกินน้ำนี่เว้าสู่ฟังหน่อยดูอยากรู้
มันบ่อยากนี่แหละ
บ่อยาก
เจ้า
บ่แม่นบ่อยากมาบ่
บ่อยากมาแต่มันบ่อยากได้ค่อยมานำรถแล้วแบบซี้
อ
ครูมันค่อยืไปช่องพ่อเมียมันค่อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำได้จนกึกเฮือนลูกหันว่าไปยามเอ้ยน้องแล้วจนกึกเฮือนเอ้ยน้องจึงกิน
มอืมอืมอืม อืม
ญาติปวดขี้ปวดเหี่ยวบ่อยากชอข้าวให้เขาเจ้าน่ะบ่อยากชออยากขี้สบาย
แม่น แม่นเพราะว่าปวดถ่ายปวดถ่ายปวดเบ้าเนาะ
อดเอา อืม แม่นนั่นแหละ
ให้มันสะดวกสบายในอันโชเฟอร์ขับรถโดยสารก็ว่าแม่นเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยไปหอนหันจะว่าจอดไปหอนนี่ก็ว่าจอดพอดีรบกวนหมู่เนาะ
เออแม่นเขาว่าจะเป็น เขาว่าโอ้อันนี้บ่ได้ไปดอกมีแต่ขี้กับขี้โอ้บ่ได้
อืมแม่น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 บ่จักซอกเขา
บ่อยากชอเขาเจ้าหั้นนะ
นึกว่าเราก็
เจ้า
อยากฟ้าวมานำเนาะคือว่าจั่งนั้นแหละ
แม่น ก็คือมามื้อนี้ก็เพิ่นก็สิได้อยู่นำลูกคิดว่าสิอยู่จักมื้อแหม
โอ้พังเบิ่งอาทิตย์หนึ่งช่องอาทิตย์สามอาทิตย์พุ่นแหละเบิ่งลูกก่อนนะ
อื มคันว่าอัน เข้าใจกันเฮ็ดหยังแล้วหันแล่นแล้วก็สิได้เมื่อไวเนาะ
เออหันแลนแล้วแล้วก็เมื่อหันว่าโอ้ยลูกว่าไอ้แม่เอ้ย
แม่น แล่นบ่แล้วก็อยู่นำลูกก่อน ก็คือทางเฮาก็ พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอยู่นำลูกก็ดีเพราะว่าลูกเพิ่นก็ขาดความอบอุ่นหลายฝ่าหลายปีก็ว่าแม่น
แม่น
เพิ่นก็ไปคือน้องเบยหั้นแหละพี่น้องเนาะก็คือเห็นนำกันหั้นแหละเนาะ ถามว่าน้องเบยแบบใดก็เพิ่นก็แบบว่าขาดความอบอุ่นอยากเห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นก็คันว่าอยากไปหาแม่ก็คือว่าหั้นแหละเดินทางไปหาแม่ก็216หลัก
แม่นแม่น ไปบ่ได้
อันนี้เป็นหยังจังว่าอันบ่าวสัญญาฮู้ว่า216หลักก็คือบ่าวสัญญาบ่ได้เว้าเอ้าพี่น้องเนาะ บ่าวสัญญาไปฮอดเฮือนแม่และบ่าวสัญญาจับ GPS หรือว่าจับอัน เขาเอิ้นว่าอัน หยังแหละระยะทางหั้นนะ ระยะทางมันก็ขึ้นอยู่216หลัก ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ทั้งแม่เพิ่นไข้แต่ว่ามาไว มาไวแล้วเจ้านี่แบบว่าบ่ได้ตกรถเนาะ
บ่
คอยไปมื้อนั้นหัน
ได้ตก
ไปปึ๊บนี่ออกจากบ้าน6โมงเพื่อสิได้ขึ้นรถในเมืองส้นนี่
แม่น
ก็8โมง9โมงแหละบัดนี้เขาเจ้าจอดเอาคนตามถนนหนทางคือว่าอะไรรถโดยสารเนาะ
แม่น
ไปฮอดสวรรค์ก็ได้อยู่นะหันอีก2ชั่วโมงอีกในสวรรค์ค่ะ ไปฮอดท่าแขกก็บ่มีรถอีกหานำรถนำล่างเท่านั้นก็พอแห้ง ยังบ่พออีกไปฮอดอันไปฮอดบ้านน้องสองหองบ่เขาเจ้าว่า
แม่น
ไปฮอดก็ตกรถอีกรถลืมอันจอดให้ลงในอันช่างแหละจุดซองหั่นเด้
อืม
กระทานะหันอีกก็ฮอดบ้านแม่น้องเบยก็ผู้ที่ค่ำมื้อน่ะ ป๊า
คำมันนี้
ดโถค่ำกับหมองเลยเนาะเฮาไปมื้อน่ะ บ่าวสัญญาก็จนบ่ได้เว้าพอกเว้าพื้นบ่ได้เว้าพอกเว้าแผนกะทันหันมื้อน่ะ เพราะว่าทั้งอ้ายเพิ่นก็ผ่าวจากเมื่อก็ว่าแม่น ผ่าวจากเมื่อมันค่ำมันเหมิดเนาะ
แม่นแหละ
เพื่อสิไปส่งบ่าวสัญญาอยู่จุดซองโอ้ยอันนั้นก็เฮาก็ขอบใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็คือทั้งอ้ายเพิ่นบ่ฮู้ชื่อลืมชื่อแหละ
บ่เคยมาจากเทื่อนี่
อืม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 อื้
ห้อยไก่ชำไดยังห อยไก่ชำดังยังถามที่นี่หั่นแหละ
ม อ
เอาคนยังบ่เคยืไป
ม ถามเมียเนาะ
ถามเฮีย
ว่าฮอดไสฮอดไสแล้วแม่นบ่
แม่น
ไปได้มาอัน ฮอดปานนี้เลยรู้สึกว่าเมื่อยแฮงบ่
มึงเอ้ย
ก็เมื่อยแหล้ว <chuckles>
เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นอยู่นำลูกนำเต้าก่อนเนาะ เพราะว่าอัน มานี่ก็เงินเขาเจ้าบ่ให้มานี่
เงินเขาเจ้าได้ล้าน
ล้านหนึ่งเนาะ หมดอ้อยซอยเลย
ยังข้างเท่าไรเพาะยังข้าง
อืม
ค้าง2-3แสนนี่แหละ
เออประมาณนั้นเนาะ พี่น้องเอ้ยคันว่าสิกลับนี่ก็สิได้หาเงินเมื่อใหม่อีกแล้วเนาะ เพื่อสิได้ฮอดบ้านอีก
โอ้พังเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก่อนหันลูกละหัน
อื มอืมอืมอืม
ว่าเขาเจ้าว่าเอ้า สมัครอยู่นำลูกก็อยู่เบิ่งเราซะก่อน
โอ้โดย
บ่ก็บ่เทมลูก
อีกอย่างก็มันอันนั้นได้ไหม เพื่อสิเฮ็ดสำมะโนครัวแล้วนี่มันก็ด้นเติบได้
ดน
ด้นได้ เพราะว่าทางบ่าวสัญญานี่เพิ่นให้เฮ็ดสำมะโนครัวตอนแรกให้เฮ็ดสำมะโนครัวแล้วก็ไปแล่นบัตรประชาชนให้น้องแต่ว่าเขาประกาศหมดแถวแขวงนี่เขาเจ้าอัน ยังบ่ได้เปิดสำมะโนครัวใดอยู่พุ่นเขาประกาศแล้ว เพราะว่าอันเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดบัตรแข่งแบบ อันกรุงเทพ น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ได้ยินทางอันอ้ายบอก เพิ่นว่ายังบ่ได้เปิดง่ายพี่น้องเอ้ยแต่ทางเฮาก็
แม่
ว่าสิแล่นสำมะโนให้น้องสิทับตาแล้วก็สิไปทับตาเจ้าเลยมื้อน่ะฮะ
บ่เคยไป แม่
รูปเจ้าก็ค่อยหลังใหม่มื้อไรได้ในท้องหั่นแหละ
แม่
แต่ไปฮอดพ่อบ้านเพิ่นบ่ทับตาให้เพิ่นอยากให้เจ้าไปยืนยันเองก็เลยว่าเพิ่นก็เดินทางมาถึงแล้วพี่น้อง
แม่
แต่ว่าทางน้องเพิ่น น่าจะมาทางจังน้อยมีแต่เว้าว่าบ่าวสัญญาบ่าวสัญญาว่าเฮาอยากไปหาป่าเฮาว่า มีป่าบ่อยู่บ้านปะลุงค่ะ
เออก็มี
แถวสะแลนี่มีบ่แถวสะแลนี่
ไทยชะแลนี่ก็มี
ป่าคิงๆนี่
อืม เพื่อนหลังพออยู่ชะแลนี้ เพื่อนหลังแม่อยู่ชะนู้น
สนูน
อืมแม่น
เฮือนหลังแม่เจ้าใด
แม่น
อ๋อน้องเบ้ยก็ฮู้บ่พี่น้องอยู่สนูน
ฮู้หมด
พี่น้องเอ้ย เขาลุงโจ้ยฮู้บ่ลุงโจ้ย
อ่ะอันนั้นก็หลานแม่มาค่อย
ลุงโจ้ยใด
แม่น
อ๋อ
หลาน
ลุงโจ้ยล้านแม่เนาะ
หลานแม่
ลุอาเบ้ยเอิ้นลุงโจ้ยเอิ้นว่าแนวใด
ไอ้หนู
ไอ้โน่เนาะ แต่เพิ่นเอิ้นว่าพ่ออ้าวพ่อก็พ่อพี่น้องเอ้ยว่ะ
พ่อก็แม่นบ่พ่อก็แม่น ของเขาเป็นยศชุงเนาะเฮาเป็นยศชั้นบัดนี้
แม่น
เฮานับถือตามพ่อแม่เว้าพัง
ตามพ่อแม่เว้าเนาะ
ตามพ่อแม่เว้าให้พัง
โดยเพิ่นเว้าไปได้ก็เว้าแบบนั้นเนาะ ไปได้มาฮอดลูกฮอดเต้าแล้วดีใจบ่พอ
ดีใจแหล้ว
ดีใจ
เห็นลูก
แต่ว่ายังบ่เห็นลูกเนาะโอ้คันน้องเบยอยู่นี่น้องเบยสิดีใจได้ว่าฮ่าๆๆแล้วเห็นแม่มานี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางเฮาก็ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นหั้นนะเพิ่นน่าจะไป หาพี่น้องนี่แหละประมาณนี้แหละ เพิ่นไปบ่ดนนะแต่เก่าซำนี้เริ่มสิมาแล้ว แต่ว่าเฮือนซ่านของเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้ขึ้นเทือยังอีกบ่ดนดอกเพราะว่าอัน ทางทีมงานเนาะพี่น้องเนาะทางเขาอัน ช่อง บ่าวพอกบ่าวพรเนาะกับสาวบุญเนาะเพิ่นก็ยังตามหาสร้างก็น่าจะเป็นสร้างอันเดียวนั่นแหละสิเฮ็ด เพิ่นว่าสิเฮ็ดเฮือนในแก้วและเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮือนน้องเบย ประมาณนี้แหละ ตอนนี้เพิ่นกำลังกบไม้ไอ้แก้วว่ามื้ออื่นสิได้ย่ออันนี้ เพิ่นว่าแบบนั้น น่าจะเป็นมื้ออื่นได้ย่อเพิ่นว่า ทางสร้างเพิ่นก็กะเกียมคักแน่
ชมมาเจ้านี่เห็ดฮะ
โดยทั้งสองเบาลาผู้ที่เป็นสะพานบุญ ทั้งสองเบาลาสองน้องเบยนี่ก็จะเป็นบ่าวพร เพราะว่าอันเป็นเขตของเบาลากับบ่าวพรหั้นนะแม่
แม่น
บ่าวสัญญากับมาน้ำลังกับพ่อได้ช่วยๆเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะคือทางเฮากับผู้ใหญ่เขายังบ่หลายซำเพิ่น
แม่น
คันผู้ใหญ่เขาเฮาก็แจ้งเพิ่นเฮ็ดนำเพิ่น แบบนี้นะ แต่ทางเฮาก็สิเฮ็ดห้องน้ำให้อ้ายแก้วก็รวมเงินแล้วก็ได้เงินจำนวนอัน 7,000 บาทตอนนี้ 7,000 บาท ก็น่าจะได้แต่อันทอแทนี่แหละแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ซื้อเทื่อ
แม่น
เฮาถ้าแบบว่าอยากให้มันสำเร็จบ่าวสัญญาก็พอฮู้อยู่พี่น้องเนาะพอฮู้แบบว่าอันเงินจำนวนนี้ครบหมดอัน ห้องน้องห้องน้ำเฮาจะซื้อบัตรเดียว เฮาก็จะจดชื่อเป็นรายการรายการรายการไว้ผู้ที่ช่วยเหลือมาหั้นนะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วก็3คนเข้ามาช่วยทั้งห้องน้ำไอ้แก้ว ก็มีอัน ผู้ที่หนึ่งก็มีอัน เอื้อยเอมมี่อยู่ฮ่องกงเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทพี่น้องเนาะ ผู้ที่สองก็คือทางอ้ายเท่เพิ่นอ้ายเท่สกลนครเนาะก็เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทพี่น้องเนาะ ผู้ที่สามนี่ก็แม่สำเนียง อยู่ประเทศไทย
อืม
ก็เป็น 1,000 บาทบ่าวสัญญาหักมาจากอัน ซื้อข้าวซื้อน้ำหักมาจากซื้อพัดลอกพัดลม
แม่น
แต่ว่าทั้งน้องเบ้ยนี่ก็ทั้งห้องน้ำเพิ่นก็ น่าจะเป็นช่างเดียวกันนี่แหละเฮาก็ยังบ่ฮู้ ส่ำนี้ก็สาธุแล้วเนาะแม่เนาะได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น โอ้
เพราะว่ามันเป็นของน้องโดยตรง
แม่นแม่น
เฮาบ่ได้อยู่นำหมู่เนาะ
แม่น
ไปได้อยู่อันดินตะกี้ดินเขาเจ้าบ่อยู่นะหั่น
ดินเขาเจ้า
ดินเขาเจ้าเนาะ
ดินเขาเจ้า
ได้ยินทั้งอันอ้าย
ย้อนเขาว่าเอ้ยน้องอะให้ปลูกชื่อๆให้ปลูกอยู่ชื่อๆไม่มีบันอยู่นะมันมีดินเขาเจ้าพามาอยู่ก่อนเขาไปมาอยู่ตามหลัง เขาเจ้าบ่ให้
แม่น เขาเจ้าบ่ให้เนาะ
แม่น
คันว่าอยู่นำเขาเจ้าเขาเจ้าให้อยู่เนาะ
หันอยู่ก็อยู่ อยู่ได้
อยู่ได้ แต่ว่าค่ายนี่บ่ได้
บ่ได้
สิเอาเลยก็บ่ได้
สิเอาเลยก็บ่ได้อยู่ ดินเขาเจ้า
เราเสียแล้วได
อันเท้าหัน
แม่เฒ่าอันนั้นเจ้าฮู้นะ
เออฮู
แม่เฒ่าซังเราซื้อเรา
แม่ชั่วโมขี้ให้
อ๋อ
แม่ชั่วโมขี้ให้ โอ้เชียบ่เชียเบิ่งมุขก็จนเฒ่า
จนเฒ่าเนาะ
ลาวก็ อายุระดับ5 60 70แล้วว่า80 พู้นแหละ
แม่น
แต่เราตายผัวเราหั้งตายก่อนหมู่แล้วผัวเราก็ได้
อยู่ในเฮือนจักคนบ่อายอยู่เฮือนเจ้าฮะ
มีแต่แม่ผู้เดียว
มีแต่แม่ผู้เดียวเฒ่าบ่ได้แหละแม่เจ้า
ก็เฒ่า
โอ้เฒ่าแล้ว60-70แล้วบ่
เราอยู่นำไผอยู่นำบ่เจ้านี้
อยู่นำลูกชาวในบ้านนั่นแหละอยู่นำบ่ค่อยหาบ่ค่อยไปกับลูกชาวลูกชาวช่องชาว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวค่อยมาแต่ว่าตอนอยู่หั้นก็ค่อยแล้วอยู่ไกลเพิ่น
อ๋อ เจ้าอาศัยเบิ่งอาศัยแย่งเพิ่นเนาะ
เจ้า
กับแม่นี่ โดย มาไปสิกับเพิ่นก็คิดฮอดอีกแล้วทางนั้นเนาะ
ฮอดแล้วมื้อเช้านี่เพิ่นก็ยังคิดฮอดบ่แฮงแล้ว <laughs> มามื้อเช้านี่
อันเคยไปใกล้ปานนี้อยู่บ่อาย
บ่ มีแต่ค่อยมาแต่ฮอดแต่ดงเห็น
โอ้ดงเฮ็ดนี่เคยมาเนาะ
เคยมา
อ๋อ มาเฮ็ดงานบ่ตะกี้ฮะหรือว่ามาลิน
เอาเมียอยู่หั่นน่ะ แต่เก่าคือเอาเมียอยู่หั่น
นี่แหละพี่น้องโหแล้วเนาะก็คือตอนนั้นจะมาเอาเมียดงเห็น
เจ้า
เมียคนตะบิดเลยเนาะ
คนที่สอง
ฮะ
ไปชอง
คนที่สอง
<laughs> คนที่หนึ่งบาทได้อายคนที่หนึ่ง
แปะบ้านข้อยเอง
บาทนั่นก่อน
บ้าน บ้านนั่นเด้บ้านโพนน่ะ
ได้ลูกจะคนนะฮะ
เมืองอะ ได้ผู้หนึ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะ
ผู้ชาย
ขอโทษด้วยพี่น้องจังหวัดพะวาทามเนาะอย่าโหเพิ่นคือกันผู้ที่สองนี่มาเอาดงเห็น
เอาดงเห็น
ได้ลูกจะคนนี่
ผู้เดียว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงอันนี้
ผู้หญิง
เจ้า
จักปีอยู่ดงเห็น
โอ้หลายปีเติบแล้ว
หลายปีเนาะ เดี๋ยวนี้ลูกสาวนี่ใหญ่เติบแล้วบ่กะวะ
โอ้เป็นสาวแล้ว
โอ้เป็นเช้าจนนมเต็มอก
มันเอาผัวแล้วบ่จักแล้ว
เดี๋ยวนี้หันใด
เจ้าข้อยก็บ่ได้ไปนั่นเลยตั้งแต่ป้าเดียวไป
แต่ปะเดียวเราบ่ได้ไป
ตอนจะปะเมียหันลูกสาวอายุจักปีแล้วพอ
10แล้ว10ปลายปีแล้ว
ลูกสาวหัน
เจ้า
<laughs> แต่ต้นนี้หันโอ้ยแมนแล้วเอาพัวแหละคอยคิดว่าได้พี่น้องเอ้ย อันเมียก็น่าจะเอาพัวใหม่แล้วแหละเนาะ
จักแล้วผมบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
บ่โหน้ำเพิ่นเนาะ คนที่สามนี่ก็คือเป็นแม่นี่เนาะ
เจ้า
แม่ของน้องเบยพี่น้องเอ้ยคนที่สามของเพิ่น อ๋อ มาสู่เขาเจ้าบ่เอาแต่ละคนหรือว่าแนวใด
ไปชู
มาสู้
ผู้ที่หนึ่งก็สู้
สู้
เอาเมียผู้ที่หนึ่งที่หนึ่งนี่จักปี ประมาณว่า
โอ้ก็5-6 ปีแหละก็ปะกันนั่นก็
ผู้ที่สองนี่ได้สะ
ประมาณนั้นแหละที่สองก็ได้แต่ว่าเอา
5-6 ปีคือกัน
เจ้า
อย่าว่าแม่นี่ก็สิ5-6 ปีแล้วก็สิปะอีก
แม่นี่ยันบ่ปะแล้ว
บ่ปะเลยเนาะ อย่าว่าแม่นี่ก็5-6 ปีก็สิปะพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ได้แล้วนั่นน่ะเนาะเอากันก็ให้อยู่นำกันเบิ่งแย่งกันจนอัน ว่าง่ายๆจนพัดภาคจากกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น เอากันก็ขอให้แม่กับอ้ายเพิ่นหรือว่ากับพ่อเพิ่นพี่น้องให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวผัวแก้วเมียทิพย์คือเพิ่นว่าหั่นแหละแต่ยังบ่ทันได้แต่งแต่ว่านี่
บ่แต่งก็ยากหั้นแหละเราเบิ่งแยงผู้เจ็บไข้ลูกข้อยเจ็บไข้ก็เราเบิ่งแยง บ่แต่งก็ยาก
ย้อนบ่มีนี่แหละบ่าวสัญญา
มันบ่มี
โดย
เพื่อตามาเจ้าเฮ็ดแนวใดสิมีเด้ออันนี้ก็ลูกกำพร้าพ่อก็บ่มีมีแต่แม่
เศร้ากินข้าว
ข้อยได้ยินอันทั้งแม่แล้วก็ทั้งอ้ายเพิ่นว่าว่าเตอนี่มันอยากเป็นแบบสำเนียงอัน เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ อันคนไทยก็ประมาณว่าอันทางฝั่งไทยเราก็น่าจะเป็นแบบเขาเจ้าเอิ้นว่า อิหยังก็แถวอัน เขาเจ้าเล่นหนังหั้นนะแถวภาคใต้หั้นจักแบบใดแหละเขาเจ้าเว้าเตอคือกันได เห็นเขาเจ้าเล่นหนังไปกะเลอเตอ
ไปก็เลิ
มีแต่แถวแถวญ้อนี่แหละ
มาเตอมีแต่แถวเนาะ
แถวญ้อเขาเว้าไปนี่
พูนหม้องพอกหม้องพี่
เชียงใหม่เชียงใหม่แม่นแหละเชียงใหม่ก็เขาเจ้าเอิ้นเตอได
แม่น
เห็นในโทรทัศน์ดอกพี่น้องเนาะในทีวีบ่าวสัญญาก็บ่เคยอัน บ่เคยไปแต่เคยฟัง
แม่น
สำเนียงพี่น้องทางฝั่งไทยเว้ามาว่าสิเตอเตอนี่แหละ
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นว่าลาวหญอบ่
ญ้อ
ภาษาลาวเทิงเขาเจ้าฮู้บ่ในบ้านหั่นอ้าย
บ่ฮู้
ถึงว่าแล้วผู้กับเจ้าฮู้กับเจ้าก็ฮู้คือกัน
อัน
มีแต่คนโชว์หั้นแหละผู้ประชาอันนี้
ลาวเทิง
ประชาลาวเทิงโชว์หันฮู้ แล้วเขาเว้าประชาเขาเด้อบ่ได้ทึกประชาเฮาเด้อ
บ่ถึกเนาะ อันคือมงความอันแต่บ้านแม่หันบ้านหานลังก่อมหันความไปทางไทยให้มันถึกอยู่อัน
มันปากกระดิ่ง
ปากกระดิ่ง
บ่อนปาก
ปากกระดิ่งบ่อยู่ฮะ
เออบ่อนปากหั่นแหละเฮาความคองเบิ่งนั้นหั่น
ทางไทยเขาเอิ้นว่าปากกระดิ่งบ่
เขา
ปากกระดิ่ง
อ๋อ
ปากกระดิ่งแหละนะฮะบ่อน ความไปความมาที่เมืองไทยหั่นปากกระดิ่งแหละเขาเอิ้น กกมันแหละนะหันปลายมันแหละ ปากกระดิ่งแหละ
โดย
ปากน้ำเขาเป็นปากน้ำหินบูน
ปากน้ำหินมูล
เจ้า
พังไทยหันเอิ้นว่าปากน้ำ
ถ้านะ แถบบ้านบ่ค่อยเอิ้นบ้านมาเจ้า
ท่าอุเทน
ปากน้ำ
เออ
ฝั่งพุ่นละท่าอุเทน
พังอุเทน เออนี่แหละอัน FC ถามมาว่าบ่าวสัญญาว่าพังนั้นเป็นพังได เฮาก็เลยบ่ฮู้พังอุเทนเนาะ
ท่าอุเทน
เออทาอุเทน
เจ้า
อ๋อทาอุเทนพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามาฝั่งลาวเขาแล้วแม่นปากน้ำหินบูน
ปากน้ำหินบูน
เจ้า
โดยพี่น้องเอ้ย พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็สิติดต่อหาน้องเบยอีกเทื่อหนึงพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็มานั่งเฮิงเติบแล้วเนาะ น้องเพิ่นก็น่าจะแบตหมด หรือว่าสากแบตในเฮือนพี่น้องบ่หรือว่าจังไดเนาะตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละเนาะแม่เนาะ
คนบ่เต็มเฮ้ยมันไป เฮ็ดได้เลย
แม่น
คนบ่มีพ่อมีแม่ไปคือบ่มีพ่อมีแม่หั้นแหละ
แม่นความอบอุ่นเนาะ
อุกผู้เดียวยุ่งผู้เดียว
อกใจ อยู่ผู้เดียว อันนั้นไข่น้องยังว่าตั้งสติได้ซำนี่คันคนอื่นนี่โอ้ยพ่อแม่บ่มีจักสิว่าจังไดเนาะ
แม่น
จักเพิ่นสิป่วงไปจั่งใดแหล้วบ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
แม่นนั่นแหละพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าเอาสบายด
สบายีดี
สบายดีสาธุขอให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวเด้อแม่เด้ออายุมันขวัญยืนโอเคพี่น้อง
สบายดี